ในที่สุดครับมหากาพย์การย้ายทีมของแฮร์รี่เคนก็น่าจะจบลงแล้ว โดยเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ดิแอธเลติก สื่อยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษได้รายงานว่าทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอบรับข้อเสนอในการขายแฮร์รี่เคนกองหน้าวัย สามสิบ ปีดีกรีทีมชาติอังกฤษให้กับทางบาเยิร์นมิวนิคแล้ว และเหลือเพียงการตัดสินใจจากทางนักเตะเท่านั้น จากนั้นทางสกายสปอร์ตก็รายงานว่าแฮร์รี่เคนกำลังตัดสินใจว่าจะย้ายไปเล่นกับทางบาเยิร์นมิวนิคหรือไม่ ซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวโดยฟลอเรียน
Ich hoffe, ich habe das Fernsehen zu, wenn es okay ist.
แพทเทนเบิร์กสายข่าววงในเยอรมันก็ออกมาร่วมยืนยันว่าเคนมีความลังเลจริงๆเกี่ยวกับการตัดสินใจในเรื่องนี้
Bitte, jetzt nur für ihn, nur für den Jungen.
และทางบาเยิร์นเองก็รับรู้ในเรื่องนี้เช่นกัน แต่สุดท้ายก็ดูเหมือนว่าทางแฮร์รี่เคนก็เลือกที่จะตัดสินใจย้ายออกจากสเปอร์ หลังจากนั้นทางสกายเยอรมันก็รายงานว่าดานิเอล เลวี ซี อี โอ ของสโมสร ก็ได้ขัดขวางไม่ให้ทางแฮร์รี่เคนบินไปตรวจร่างกายกับทางบาเยิร์นมิวนิคแต่การเจรจากับทั้งสองฝ่ายก็จบลงด้วยดี โดยได้ข้อสรุปว่าค่าตัวของแฮร์รี่เคนจะอยู่ที่ร้อยล้านยูโรพร้อมกับ add-on อีกสิบล้านยูโรด้วยสัญญาสี่ปี หลังจากนั้นเคนและครอบครัวก็ได้เดินทางไปถึงเมืองมิวนิกในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา จากนั้นเขาก็เดินทางไปตรวจร่างกาย และเขาก็ได้พบกับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนๆของทีมเสือใต้ที่รอเขาอยู่ที่โรงพยาบาล หลังจากนี้จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทางบาเยิร์นมิวนิกด้วยเสื้อหมายเลขเก้าและทางแฮร์รี่เคนก็น่าจะมีลุ้นในการคว้าถ้วยแชมป์ในวันเสาร์นี้ โดยทางโทมัสทูเคิลเฮดโค้ชของบาเยิร์นมิวนิกก็อาจจะพิจารณาส่งแข้งรายนี้ลงเป็นตัวจริงในเกมเยอรมันซูเปอร์คัพที่จะเจอกับแอร์เบไลป์ซิกนั่นเองครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ